Mission To The Moon Podcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องราวมาจากนิตยสารคิดนะฮะของ TCDC นะครับนิตยสารคิดนี่ชื่อภาษาอังกฤษคือ Creative Thailand นะฮะก็ต้องบอกว่า TCDC เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ ผมรักมากเลยนะครับคือผม ไป ใช้บริการของ TCDC เนี่ยตั้งแต่สมัยเขาอยู่ที่ Emporium นะครับตอนนี้นี่ย้ายไปที่ ไปรษณีย์กลางก็ตามไปบ้างนะครับแต่ก็ แอบไปยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังตามไปนะครับแล้วก็ติดตามผลงานของ TCDC เป็น คือต้องบอกว่าเป็นองค์กรที่เท่มากเลยนะคือ ใครยังไม่เคยไปใช้บริการนะฮะโดยเฉพาะน้องๆที่อาจจะไม่ทันเวอร์ชัน Emporium เนี่ยนะฮะแล้วยังไม่เคยไปที่ใหม่เนี่ยอยากให้ไปมากเพราะว่าดีจริงนะครับนี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะชอบจริงๆนะครับแล้วก็ ทุกปีเนี่ย TCDC เขาก็จะมี จริงๆก็มีหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ผมชอบมากนึงก็คือซิมโพเซียมนะครับที่เป็นงานพูดนะฮะเป็นงานที่แบบอยากไปพูดที่สุดเลยนะฮะแต่ไม่เคยไปนะฮะแต่เป็นแบบแต่ผมไปฟังบ่อยนะครับไปฟังบ่อยนะฮะก็จะมีนักพูดมาจากทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็พูดเรื่องดีไซน์พูดเรื่องอะไรต่างๆนะเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องของ ไม่ใช่เฉพาะดีไซน์แบบดีไซน์อย่างนั้นนะฮะพูดเรื่องหลายเรื่องฮะหลายมิติเรื่องของสังคมเศรษฐกิจอะไรพูดหมดนะฮะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ต้องบอกว่า เป็นไฮไลท์เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนละนะฮะก็คือเทรนด์ คือทุกปีเนี่ยเขาจะทำเทรนด์โอ้โหทำดีมากคุณแจกฟรี และคือปกติเนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยคุณไปซื้อพวกบริษัท research เนี่ยผมว่ามีเล่มหนึ่งหลายหมื่นนะฮะแต่นี่แจกฟรีเลยนะครับทุกปีนะฮะทุกปีอันนี้ก็เป็นรอคอยกันเลยปีนี้ เปิดให้ลงทะเบียนแล้ว นะครับเข้าไปที่เว็บ tcdc.or.th นะฮะไปลงทะเบียนก่อนแต่ยังไม่ออกนะฮะเวอร์ชันนั้นยังไม่มานะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเทรนด์เดี๋ยวรอเล่มนั้นมาแล้วเดี๋ยวผม จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อมีเรื่องอะไรที่อยากจะเจาะเป็นประเด็นพิเศษแต่ปกติเนี่ยเล่าทั้งเล่มไม่ไหวนะฮะมันยาวมากแต่ว่าก็ อาจจะพูดบางประเด็นที่ผมสนใจแล้วกันแต่วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของ ชิ้นงานบทความที่อยู่ในนิตยสารคิดนะฮะ ฉบับกันยายน 2563 นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารครับผม คือเริ่มต้นเปิดมาอย่างนี้ก่อนฮะเปิดมาที่บทบรรณาธิการก่อนนะฮะบทบรรณาธิการเนี่ยเขียนถึงเรื่องของเทรนด์อันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเทรนด์ที่คนวัยรุ่นจีนเขาจะกินอาหารแบบสะอาดเลยนะฮะหมดจานเกลี้ยงเลยเนี่ยนะครับแล้วก็จะบอกว่านี้จริงๆมาจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะรณรงค์ให้หนุ่มสาวอย่ากินทิ้งขว้างนะครับแล้วก็เพื่อบอกกับชาวโลกด้วยว่าเหมือนว่าจีนตอนนี้กำลังเผชิญภัยพิบัตินะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาหารขาดแคลนได้นะฮะแล้วก็แคมเปญนี้ค่อนข้างแรงเลยนะครับแล้วก็ ถือว่าได้ผล อย่างดี นะฮะ คือไอ้เรื่อง food waste เนี่ยขอพูดเรื่อง food waste ก่อนนะเรื่อง food waste เนี่ยนะครับในบทบรรณาธิการเนี่ยก็เขียนไว้ว่าจริงๆเรื่อง food waste เนี่ยอาหารเหลือทิ้งเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ มันมีการคาดการณ์กันนะว่าโอ้โหมันมีอาหารเหลือทิ้งปีปีหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะอันนี้ไม่ได้อยู่ในบทบรรณาธิการแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ผมจำได้รู้สึกจะ 25% เยอะมากอะนะ แต่ว่าอาหารเหลือทิ้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนกินฝ่ายเดียว นะฮะเพราะมันยังมีส่วนจากการผลิตอาหารที่มีเศษอาหารจำนวนมากต้องถูกทิ้งจากฝั่งผู้ผลิต เพียงเพราะมันไม่น่าจะขายได้หมดอายุหรือเป็นผลจากกระบวนการการผลิตไม่น่าจะขายได้ยังไงเช่นไม่สวย นะ พืชผักผลไม้บางทีที่ไม่สวยเนี่ยก็ถูกทิ้งไปก็มีนะฮะ ซึ่งปัญหานี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางออกซะทีเดียวนะครับ มีองค์กรนึงชื่อ ReFed ขออภัยนะฮะเป็นองค์กรเครือข่ายธุรกิจภาครัฐเอกชนและมูลนิธิที่มีเป้าหมายเพื่อลดอาหารทิ้งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขารายงานว่า ตอนนี้มีธุรกิจและองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรกว่า70แห่งเนี่ยนะครับ ลงมือเปลี่ยนวัตถุดิบส่วนเกิน นะฮะไอ้พวกที่เนี่ยที่มัน ไม่อยู่ในกระบวนการของ industrial food ต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ที่เป็นทางเลือกที่ อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจ ผมเคยได้ยินอีกอันหนึ่งอยู่ที่ยุโรปก็มีนะฮะเขาเอาพืชผักผลไม้แครอทอะไรหน้าตาที่มันไม่สวยไม่สวยเนี่ยมาแล้วก็ทำเป็นแคมเปญเลยว่าเหมือนกับ อาหารไม่สวยเหล่านี้ก็คือกินได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็คนที่ซื้อไปก็คือเหมือนกับช่วยในการลด food waste ไปด้วยเลยเปลี่ยนค่านิยมใหม่ละเรื่องว่าโอ้โหแครอทต้องสวยส้ม ไม่มีริ้วรอยอะไรตรงแนวอะไรเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนค่านิยมพวกนั้นด้วยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการลดปริมาณอาหารที่ต้องทิ้งเนี่ยทำให้วัตถุดิบอย่างแป้งทำขนมและเบียร์ซึ่งดูเหมือนจะไม่น่าจะเกี่ยวกันเนี่ยนะครับ กลายเป็นส่วนผสมใหม่ที่ช่วยสร้างคุณค่าให้กับขนมปังใกล้หมดอายุ และกากข้าวบาเล่โดยขนมปังนั้นมีส่วนประกอบของน้ำธัญพืชและยีสต์นะฮะก็เลยมาหมักร่วมกับส่วนอื่นจนกลายเป็นเบียร์ได้นะครับเป็นเบียร์ที่มี body บางเบาดื่มง่ายด้วยนะฮะ มีชื่อแบรนด์นะฮะชื่อ Toast Ale Toast ก็คือขนมเนี่ยนะฮะ Ale ก็เป็นชื่อของเบียร์เนี่ย ขณะที่กระบวนการผลิตเบียร์จากข้าวบาเล่ก็เหลือกากใยที่มีไฟเบอร์และโปรตีนสูงจนกลายเป็นที่มาของการ upcycle ให้กากใยเหล่านั้นกลายเป็นไรซ์ แป้งทำขนมที่มีกลิ่นอายของเบียร์จางๆนะครับ เป็นโมเดลธุรกิจที่เจ๋งมากเลยนะฮะทำให้มีอาหารหมุนเวียนมีส่วนช่วยลดปริมาณขยะซึ่งก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก3คือขยะนี่ปัญหาใหญ่มาก คาร์บอนไดออกไซด์ไนตรัสออกไซด์แล้วก็มีเทนนะครับ โดยในแต่ละปีในองค์กรอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะหรือ FAO เนี่ยระบุว่า1ใน3ของอาหารที่ผลิตได้ในโลกนี้นะครับ กลายเป็นขยะที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม1ใน3เนี่ยโอ้เมื่อกี้ผมบอก 25% ใช่ไหมนี่1ใน3นะฮะ 1.3 พันล้านตันและเป็นที่น่าปวดใจ เวลาเราได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านนึกถึงพร้อมกันเลยคือเป็นที่น่าปวดใจสำหรับประเทศที่ มีผู้คนอดอยากและยังขาดสารอาหารอยู่ เนาะ มันปวดใจนะพอคิดอย่างเงี้ย คือเอาล่ะเราเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าเรากินอาหารเหลือแล้วคนที่อีกประเทศนึงจะไม่มีอาหารมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นมันมีเรื่องของโลจิสติกเรื่องการบริหารจัดการแต่ มันก็น่าปวดใจอยู่ดี ใช่ไหมฮะ ทางเลือกของการกินอาหารในปัจจุบันนั้นมีมากมายเพื่อตอบสนองความต้องการตั้งแต่ระดับพื้นฐานนะฮะที่ค่อยๆคือพื้นฐานก็คือกินให้อยู่ได้นะฮะ จนค่อยๆไต่มาถึงการแสดงออกถึงลักษณะทางเชิงรสนิยมนะฮะ หนักกว่านั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของสถานะอีกมิติหนึ่งก็เป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับ อีกมิติหนึ่งก็เป็นเรื่องของ การพูดถึงเรื่องของอาหารเพื่อ สุขภาพ หรืออาหารเป็นยา ที่เขาบอกอะ อย่ากินอะไรนะอย่ากินยาเป็นอาหารนะกินอาหารเป็นยานะครับ อาหารจากวัตถุดิบมาใหม่ที่แบบมาแรงมากๆเช่นแมลงสาหร่ายนะฮะ หรือพวก meat alternative ทั้งหลาย อาหารสังเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ นะฮะ lab grown meat นะครับ อาหารที่พิมพ์ด้วย 3D printer นะนี่ก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ หลากหลายนะฮะหลากหลายแล้วก็ น่าจะทำให้เรามีความสุขกับ การกินมากขึ้นคือต้องยอมรับว่าการกินก็เป็นสิ่งที่มีความสุขอย่างหนึ่งนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินนะฮะแล้วก็มีก็กินลดความอ้วนอะไรไปผสมผสมเข้าไปตลอดเนี่ยนะ แต่ว่าจะให้กินแบบ อาหารสุขภาพแบบตลอดก็ไม่ไหวนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังครับว่าถึงเรื่องของราวของอาหารต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่น่าสนใจนะฮะ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย KFC เนี่ยนะครับฟาสต์ฟู้ดผู้ ร้านฟาสต์ฟู้ดรายใหญ่ของโลกเนี่ย มี 3D printing nugget แล้วนะฮะ 3D printed nugget นะฮะ KFC นี่เขาไปร่วมมือกับ 3D Bioprinting Solution นะฮะบริษัทวิจัยทางเทคโนโลยีจากรัสเซีย ออกแบบนักเก็ตคือไอไก่ทอดไอไก่เป็นชิ้นที่แบบ กินได้เลยไม่มีกระดูกทอดเนี่ยนะ ในรูปแบบ 3D printed นะฮะใช้เซลล์ไก่และส่วนประกอบจากพืชเพื่อสร้าง เนื้อสัมผัสและรสชาติที่ใกล้เคียงกับนักเก็ตไก่ของจริงแล้วก็ยังใช้เครื่องปรุงและส่วนผสมของ KFC อยู่ นะฮะอันนี้น่าสนใจนะครับ อันต่อไปฟังดูดีมากเลยนะฮะฟัวกราแบบใหม่ไม่ทำร้ายสัตว์สำหรับคนชอบกินฟัวกรานะโหเห็นแล้วก็สงสารนะ ผมก็เลิกกินแล้วนะครับฟัวกราหลังจากที่เห็นวิธีการเลี้ยงแต่ครับตอนนี้ครับบริษัทสตาร์ทอัพจากญี่ปุ่นนะครับ Integrate Culture นะฮะเกิดไอเดียผลิตฟัวกราด้วยเทคโนโลยี 3D Printing เหมือนกัน CEO เนี่ยนะครับคุณยูกิฮันยูเนี่ยอธิบายแบบนี้ฮะบอกว่า กระบวนการการวิจัยและทดลองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยนะฮะได้ใช้เซลล์ชิ้นส่วนจากตับไก่ในการเพาะเลี้ยงแต่ล่าสุดเนี่ยพวกเขาใช้เซลล์ตับห่านที่มีไขมันแทนทำให้รสชาติดีขึ้นนะฮะ แล้วก็พอได้ปุ๊บเนี่ยพริ้นออกมาเป็น3มิติปุ๊บเนี่ยฟัวกราเนี่ยก็ไปให้เชฟคุวนะนะฮะเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารยุคใหม่บรรยายรสชาติเนี่ยนะครับ เชฟก็บอกว่ามีความหวานและเข้มข้นที่พอดี แม้จะไม่ได้สัมผัสของความมันมากนัก แต่ก็ไม่รู้สึกว่าปรุงแต่ง อีกทั้งความฉ่ำของฟัวกราที่กระจายไปทั่วปากยังให้ความรู้สึกที่ชัดเจนโอ้แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ อีกหน่อยเราก็ ไม่ต้อง ทรมานสัตว์นะฮะปริ้นเอาเลยอยากกินฟัวกราปริ้นเอานะฮะอีกอันหนึ่งคาปาชิโอคาปาชิโอนี่คือเนื้อดิบ นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น lab grown meat เป็นเนื้อวัวที่โตในแลบนะฮะมันเป็นยังไงนะฮะอันนี้จริงๆก็บอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราพูดถึงกันค่อนข้างบ่อยแล้วล่ะนะครับMeaTech 3D เป็นสตาร์ทอัพจากอิสราเอลนะฮะพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ชีวภาพ3มิติที่สามารถผลิตเนื้อ slice คาปาชิโอนะฮะได้สำเร็จเป็นที่แรกคาปาชิโอเป็นอาหารอิตาเลียนนะครับ ก็คือเอาเนื้อดิบเนี่ยหั่นบางๆเสิร์ฟพร้อมเลมอนน้ำมันมะกอก white truffle แล้วก็พาร์เมซานชีสนะผู้พัฒนาได้ผสานความรู้ด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและการพิมพ์3มิติในการสร้างเนื้อเยื่อของวัวนะครับ ที่ประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อและชั้นไขมันที่ซับซ้อนเนี่ยซึ่งจริงๆต้องบอกว่าทำยากมากนะต้องบอกว่าไอ้คือความน่าตื่นเต้นของเรื่องนี้คืออะไรคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้ยินว่าเนื้อสังเคราะห์นี่จะเป็นพวกเนื้อที่เอาไปทำแฮมเบอร์เกอร์อันนั้นง่ายกว่า นะครับอันนั้นง่ายกว่าแต่คาปาชิโอเนี่ยยากกว่าเพราะอันนี้เป็นเนื้อที่ต้องมีกล้ามไขมันและชั้นไขมันที่ซับซ้อนกว่านะครับ โดยเขาเริ่มจากการนำตัวอย่างเซลล์จากสัตว์มาเพาะต่อในเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพ โดยเซลล์ต้นกำเนิดจะถูกแบ่งไปตามเซลล์ที่ต้องการเช่นเซลล์กล้ามเนื้อหรือเซลล์ไขมัน ซึ่งกลายเป็นเซลล์ต้นแบบที่เครื่องพิมพ์3มิติจะพิมพ์ออกมาเป็นเนื้อจริง เป้าหมายต่อไปเนี่ยนะฮะเขาจะสร้างสเต็กแบบไม่ใช่สเต็กเนื้อสับอะสเต็กจริงๆนะฮะน้ำหนัก100กรัมเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการทดสอบรสชาติต่อไปนะครับ แม้ว่าแวดวงการแข่งขันเนื้อสังเคราะห์จะกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังนับว่าเป็นหนทางที่ยาวไกลนะฮะไอ้ที่ยาวไกลนี่ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทำไม่ได้ทำได้ในราคาที่ถูกต่างหากนะมีความท้าทายนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของทัศนคติของผู้บริโภคที่จะเปลี่ยนมารับประทานเนื้อสังเคราะห์หรือเปล่านะฮะแล้วก็ข้อรับรองทางกฎหมายนะครับรวมถึงผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอาหารในปัจจุบันเพราะว่า อุตสาหกรรม ปศุสัตว์เนี่ยก็ใช้แรงงานเยอะถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อสังเคราะห์เนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็จะไป disrupt เรื่องนี้อีกนะฮะ หลายเรื่องอะนะฮะแต่ว่าก็ผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าน่าจะนะครับน่าจะยอมรับได้นะส่วนตัวแล้ว สำหรับผมนะถ้ามีเนื้อสังเคราะห์เนี่ยจากใน lab เนี่ยผมว่าผมโอเคนะฮะ อีกแง่มุมนึงที่น่าสนใจก็คือแง่มุมของ วัฒนธรรมอาหารผ่านภาพยนตร์และซีรีส์นะครับอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีที่ต้องบอกว่า แข็งแรงจริงๆนะ ตั้งแต่เรื่องของ Parasite นะฮะไปจนถึง Itaewon Class นะก็จะมีเมนูอาหารปรากฏขึ้นมาเอาเรื่อง Parasite ก่อนแล้วกันผมเชื่อว่า อันเนี้ยคือหลายคนเนี่ยดูจบปุ๊บก็คืออยากจะไปทำไอ้จานนี้กินนะก็คือจาปากุรีนะครับ คือ Parasite เนี่ยสำหรับอันนี้จริงๆก็ไม่ถึงกับ spoil เพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูก็เล่าได้นะฮะคือจาปากุรีเนี่ยเป็นเมนูที่ คุณนายพักเนี่ยนะฮะเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องเนี่ยโทรมาสั่งให้แม่บ้านทำเตรียมไว้นะไอเมนูที่ว่านี้เป็นเมนูในการผสมนะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ยี่ห้อนะครับก็คือน้องชิมนะฮะ จาปาเกตตี้นะครับที่ปรุงรสด้วยซอสถั่วดำสีเหลืองกับโนกุรินะฮะ รามยอนน้ำซุปทะเลเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยการใส่เนื้อชั้นดีพรีเมียมลงไปเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งที่หลายคนมาทำตามแล้วก็ร้านอาหารที่เมืองไทยหลายร้านก็มีขายด้วยนะฮะนี่นะถ้าผมอ่านชื่อ บะหมี่ผิด สำเนียงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Eggo Waffle นะฮะ Eggo Waffle เนี่ยมาจาก Stranger Things นะฮะ Stranger Things นี่ก็ดังมากเหมือนกันนะผมชอบนะ Stranger Things ก็ถือว่าเป็นการคือมันเป็นการพูดถึงยุค 80 นะ ยุคที่ผมเป็นเด็กเลยนะฮะเป็นตู้เกม arcade บอร์ดเกมนะฮะ แล้วก็ วัฟเฟิลแช่แข็งที่ชื่อว่า Eggo ของ Kellogg's เนี่ย ก็ถูก นำขึ้นมาพูดถึงนะครับเป็นขนมที่ Eleven ซึ่งเป็นสาวน้อยที่มีพลังจิตเนี่ยนะครับนางเอกโปรดปราน จนคนดูเห็นแล้วก็อยากกินไปตามๆกันนะครับส่งผลให้เจ้าไอเนี่ยนะฮะ Eggo เนี่ย ยอดขายพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ Kellogg's เองก็ไม่รีรอที่จะคว้าโอกาสในการ จากกระแสครั้งนี้เนี่ยนะครับในการที่จะ อัดเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเต็มที่เลยเนี่ยนะฮะ ก็น่าสนใจว่าจริงๆเนี่ย พวกเรื่องอาหารและวัฒนธรรมเนี่ย มันเกี่ยวข้องกัน อีกเรื่องนึงกำลังดังสุดๆเลยนะครับ It's okay not to be okay นะฮะ ไข่นกกระทาต้มซีอิ๊วนะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์เกาหลีที่กำลังดังสุดๆเลยเนี่ยนะครับเจ้าไข่นกกระทาต้มซีอิ๊วเนี่ยเป็นเครื่องเคียงที่นิยมต้มกับเนื้อวัวและเคี่ยวจนซอสเข้าเนื้อนะครับเป็นเมนูแสนเรียบง่ายจานโปรดของโกมุนยองนางเอกของเรื่องนะฮะ ไข่นกกระทาต้มซีอิ๊วในเรื่องเป็นฝีมือของคังซุนด็อกแม่ของเพื่อนโกมุนยองและแม่ครัวประจำโรงพยาบาลจิตเวชที่สะท้อนถึงความเป็นแม่ที่เปี่ยมด้วยความรัก สาวโกมุนยองนะฮะอาหารจานนี้เป็น เหมือนกับความอบอุ่นจากรสมือแม่ที่เธอไม่เคยสัมผัสนะครับ แม้ว่าซีรีส์นี้จะจบลงแล้วเนี่ยแต่คลิปสอนทำอาหารและสูตรปรุงเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมจากแฟนๆอยู่ นะ เมืองไทยก็มีนะฮะหมูสโรงใช่ไหมฮะอเจ้านะครับ ก็เป็นอาหารว่างที่แม่การะเกดเนี่ยนะครับใช้เสน่ห์ปลายจวักมัดใจ คุณพี่หมื่นได้อยู่หมัดนะครับคือละครมันดังมากนะฮะไอ้นี่ก็เลยดังไปด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีคนมาทำตามกันเต็มหน้าฟีดโซเชียลมีเดียไปหมดเลยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ ต้องไปคิดต่อว่า ในอนาคตเนี่ยมันจะมีทางเลือกของอาหารหรือเปล่านะฮะ หนึ่งในภาพยนตร์ที่ต้องเป็นแบบไซไฟดิสโทเปียที่เป็นมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งซีรีส์เนี่ยของผู้กำกับ Parasite เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากคือ Snowpiercer นะครับบองจุนโฮเนี่ยนะฮะ มันจะมีแท่งโปรตีนนะฮะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับเรียกว่าคนที่อยู่ท้ายขบวนเขาเรียกว่าเป็น tailies เป็นแบบพวกที่แบบ แอบหนีขึ้นรถไฟมาเนี่ยคือเรื่องมันคือรถไฟวิ่งไม่หยุดโลกแตกแล้วโลกแข็งแล้วก็รถไฟวิ่งไม่หยุดถ้าจะอยู่รอดต้องอยู่บนรถไฟ คือถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่าเป็นแท่งโปรตีนที่ทำมาจากแมลงสาบนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงไม่ได้มีกระแสคนออกไปซื้อแท่งโปรตีนนี้นะฮะแต่ว่ามันก็ชวนตั้งคำถามถึงทางเลือกของอาหารในอนาคตเหมือนกันเราคงไม่เอาแมลงสาบมากินแต่ว่ามันมีแมลงที่เป็นโปรตีนชนิดดีเลยเนี่ยนะครับ ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยถูกนำไปเป็นส่วนผสมของอาหารบางประเภทแล้วโดยเฉพาะพวกอาหารที่มัน เป็น very high very high protein พวกโปรตีนผง ในเมืองไทยไม่เห็นแต่รู้สึกว่าที่อเมริกาเนี่ยมีนะฮะ แมลงนี่คนไม่ได้เลี้ยงไม่ใช่ไปจับมาตามสวนไม่ใช่นะครับคือเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มปิดจริงจังนะครับเมืองไทยก็ส่งออกแมลงเหมือนกันนะฮะ อีกเรื่องนึงคืออาหารสำหรับคนที่แพ้ นะคือแหมคนแพ้อาหารนี่ก็จริงๆเหนื่อยนะครับชีวิตเหนื่อยมากแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เหนื่อยฮะมันอันตรายด้วยนะครับ แล้วก็บางคนอาการแพ้รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะฮะ ปัจจุบันนี้ทางการแพทย์มีวิธีการรักษาการแพ้อาหารอยู่หลายวิธีเช่นรักษาโดยรับประทานอาหารปริมาณน้อย นะฮะเราเฝ้าดูอาการแล้วก็ค่อยๆเพิ่มจนร่างกายทนได้นะครับหรือรักษาโดยใช้การอมใต้ลิ้นนะครับเป็นการหยอดสารก่อภูมิแพ้ที่สกัดจากอาหารในรูปของเหลวใต้ลิ้นผู้ป่วย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ไม่มีบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ของฝรั่งเศสชื่อว่า DBV Technology เนี่ยวิจัยการรักษาแบบใหม่ก็คือการรักษาแบบติดผิวหนังนะครับ โดยออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Viaskin Peanut สำหรับคนที่แพ้ถั่วลิสงคนแพ้ถั่วลิสงนี่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่แพ้แล้วหนักจริงๆนะฮะในรูปแบบของแผ่นยามีขนาดเท่ากับประมาณเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพลาสติกเคลือบสารโปรตีนถั่วลิสงติดบนผิวหนังผู้ป่วย เพื่อให้ความชื้นและเหงื่อละลายโปรตีน บนแผ่นพลาสติกและซึมเข้าสู่ผิวหนังแบบช้าๆนะครับจากนั้นทำหน้าที่คือไอ้ระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำหน้าที่เข้ามาตอบสนองใช่ไหม นะครับแล้วก็เซลล์บริเวณชั้นผิวหนังกำพร้าที่ดูดซับแอนติเจนซึ่งคอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมบริเวณผิวหนัง และขจัดภูมิไวของโปรตีนที่เข้าสู่ร่างกายทำให้แม้ว่าโปรตีนเหล่านี้จะเดินทางไปทั่วร่างกายแต่ก็ไม่ส่งผล ให้ระบบร่างกายดูดซึมโปรตีนถั่วจึงไม่สร้างผลข้างเคียงหรืออาการแพ้นะครับวิธีนี้ค่อนข้างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากกว่าการรักษาแบบรับประทานนะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมามีรายงานว่ากลุ่มตัวอย่างที่เป็นเด็กอายุ 4-11 ปีนะครับใช้ การรักษาด้วยวิธีนี้ 3 ปีเนี่ยผู้ป่วยจำนวนถึง 54% นะฮะ สามารถบริโภคถั่วลิสงได้อย่างน้อย 1,000 มิลลิกรัมจึงจะแสดงการแพ้เยอะเหมือนกันนะ 1,000 มิลลิกรัมนะครับ แต่ก็มีผู้เข้ารับการรักษาหลายๆที่มี อาการข้างเคียงเราต้องหยุดรักษาไปนะฮะ ทอดกรีนส์ก็เป็นหัวหน้าทีมวิจัยของ DBV Technology ที่อธิบายถึงการรักษาว่า สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักคือเป้าหมายการรักษาไม่ใช่เพื่อให้เราออกไปรับประทานถั่วลิสง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีถั่วได้อย่างอิสระแต่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แพ้น้อยลงก็คือคนแพ้ถั่วลิสงนี่ก็ไม่ใช่ว่ารักษาเสร็จแล้วก็จะโอ้โห คราวนี้จะกิน peanut butter อะไรกันสำราญทุกวันไม่ใช่แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาคุณเจออาหารที่มันดันมีถั่วนั้นคุณไม่รู้เนี่ยนะฮะ คุณจะได้ลดอาการแพ้ลงเพราะบางทีเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแง่มุมที่หลากหลายของเรื่องอาหารนะฮะวันนี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ อนาคตของอาหารเรื่องของ ระบบการจัดการอาหารของโลกเรื่องของ food waste นะครับ เรื่องของ culture pop culture กับอาหารนะภาพยนตร์นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารที่เป็นทางเลือกระหว่างคนที่แพ้อาหารต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็เป็น ข้อมูลที่ผมว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจแล้วก็สนุกสนานดีนะครับ ผม ชวนคิดอีกนิดนึงแล้วกันนะเรื่องอาหารว่ามันคือผมว่าอาหารกับเราเนี่ยเป็นของที่มี relationship กันเยอะมากอะนะเพราะว่า วันหนึ่งเราต้องเจอกับการเลือกอาหารหรือว่าการต้องกินอาหารเนี่ยอย่างน้อยน้อยที่สุดก็2ครั้งนะฮะแต่ละคนที่ทาน2มื้อนะฮะคนที่ทาน3มื้อก็3ครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่มันมีความสัมพันธ์กับเรามากมันมีความสัมพันธ์กับความสุขของเราเยอะด้วยนะครับความสุขมีหลายประเภทนะฮะความสุขตอนกินประเภทหนึ่ง แต่เรื่องที่น่าแปลกคืออาหารที่มีความสุขตอนกินมักจะ ทำให้เกิดความทุกข์ตอนหลังก็คืออาจจะเกิด อ้วนได้อะไรได้พวกนี้เกิดโรคได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง balance มันมีคนที่ทั้งอยู่เพื่อกินและกินเพื่ออยู่นะแต่ผมคิดว่าบางทีเราก็ต้องกินเพื่ออยู่นะฮะกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพแต่บางทีเราก็ต้องอยู่เพื่อกินนะมีอาหารอร่อยๆเพื่อชโลมจิตใจบ้างนะฮะ เอาจริงนะคือมันเคยมีคำสอนของพี่สาวคนรองผมอันนึงจะเรียกว่าคำสอนก็ไม่เชิง วันนี้ชวนคุยนานเลยนะเป็นสิ่งที่พี่ผมชอบพูดบอกว่า เวลาจะเลือกกินของที่มันอร่อยที่เรารู้ว่ามันอ้วนๆอ่ะเช่นไอติมบราวนี่อะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องไปกินพวก low fat กินแบบเต็มที่ไปเลย ไม่งั้นอ่ะมันไม่จบ แล้ว ค่อยไปลดน้ำหนักเอา ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู